แม่ นี่มัน10 โมงแล้วนะ ตื่นมาก็ไถหน้าจอเลยเหรอ เล่นจนดึกดื่นตื่นก็สาย โอ๊ยอย่าบ่นอะไรนักหนา เพิ่งตื่นมาก็บ่นเลย เดี๋ยวนี้หัดเถียงลูกแล้วเหรอ รีบไปกินข้าวเลยนะแม่ ไม่ใช่เอาแต่ดูโทรศัพท์ กับข้าววันนี้มีผักไหม ถ้ามีแม่ไม่กินนะ มี และต้องกินเยอะๆด้วย ถ้าไม่กินหนูไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะ โอ๊ย กินก็กิน แม่ ข้าวเตรียมไว้ให้ก็รู้จักกินบ้าง ไม่ใช่เอาแต่นั่งดูโทรศัพท์ ก็ไม่หิวข้าวอ่ะผักก็เยอะ แม่ไม่ชอบกินผัก ดูละครคุณธรรมจีนต่อดีกว่า ไม่กินข้าวเดี๋ยวก็ปวดท้อง หนูอยู่ในท้องแม่ตั้ง 9 เดือนจนตอนนี้หนูอายุ 17 ปีทำไมหนูจะไม่รู้ว่าแม่เป็นยังไง นั่งลงกินข้าว แหม กินข้าวเสร็จก็นอนเล่นโทรศัพท์เลย แม่คนอื่นเขายังไม่ติดโทรศัพท์แบบแม่เลยนะทำไมลูกชอบเอาแม่ไปเปรียบเทียบกับแม่บ้านอื่นน่ะ แม่เคยดีพอสำหรับลูกบ้างปะก็ดูสภาพตัวเองสิ เอาแต่เล่นโทรศัพท์จนแบตร้อนไปหมดละมั้ง แบตโทรศัพท์แม่ไม่เคยร้อนเลยลูก เพราะแม่ใช้ Tecno Pova 6 Neo แบตอึดยิ่งกว่าที่เคย แถมชาร์จเร็วด้วยนะ Super Fast Charging ชาร์จไว 33 วัตต์ ชาร์จไวไม่ต้องรอนาน เห็นแม่จ้องจอทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวก็มาบ่นปวดตาลำบากหนูพาไปตัดแว่นใหม่อีก ไม่ต้องพาแม่ไปตัดแว่นแล้วชิเพราะจอนี้กว้างเต็มตาดูหนังเต็มจอ 6.78 นิ้ว Full HD Plus มาพร้อมอัตรา refresh rate 120 Hz ไถฟีดลื่นๆ ไม่ขัดใจทำให้แม่ไม่ต้องเพ่งตาเวลาดูจอแล้ว เออ ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์หนู แต่แม่ช่วยเปิดคลิปให้มันเบาๆสักนิดได้ไหมตอนเนี้ยช่วยไม่ได้อะนะ เพราะเขามีระบบเสียง Dolby Atmos มอบสุดยอดประสบการณ์เสียงสมจริง ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็เสียงเพราะสะใจ โอ๊ยถ้ามัวแต่ติดโทรศัพท์อยู่แบบนี้แล้วแก่ไปจะทำอะไร งานบ้านงานช่องก็ไม่รู้จักช่วยหนูทำเนี่ย แก่ไปแม่ก็ว่าจะดูละครคุณธรรมจีนไปวันๆนี่แหละ แม่โหลดลงเครื่องมาเป็นร้อยกว่าเรื่องแล้ว เพราะเขามี 256 กิกะไบต์รอมบวก 16 กิกะไบต์แรม ความจุขนาดใหญ่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานโหลดแอปโหลดเกมได้ไม่ต้องกลัวเมมเต็ม เนี่ยเดี๋ยวแม่ว่าจะโหลดเกมมาเล่นเยอะๆเลย เพราะเขามีชิปเซ็ต MediaTek Helio G99 เล่นเกมใช้งานได้ลื่นๆ ไม่มีกระตุก แถมมี Heart Gyroscope ที่ช่วยควบคุมทิศทางในการเล่นเกมได้ดั่งใจ และมี Game Space 4.0 ปรับแต่งการเล่นเกมให้smooth มากขึ้น โอ๊ยเอาที่สบายใจค่ะ นี่แน่ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วแม่ แบตมันไม่หมดไม่สิ้นเลยหรือไงฮะ ดูตั้งแต่เช้ายันค่ำเอามานี่เลยฮะ เล่นทั้งวันขนาดนี้ แบตยังเหลืออีกตั้ง 40%อีกเหรอ ก็แบตเตอรี่เขามีขนาดใหญ่ถึง 7,000 มิลลิแอมใช้มือถือได้ทั้งวันไม่สะดุดไง แล้วล่าสุดนะเขา collab กับเกม Free Fire ดูนี่ ดีไซน์กล่องโคตรสวยราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นเพียง 5 ใบเทามีทอน คุ้มค่าสุดๆ ใครอยากได้มือถือแบตอึดห้ามพลาดโอ๊ยรีบนอนเดี๋ยวนี้เลยนะแม่ เดี๋ยวก็ตื่นไปวัดพรุ่งนี้ไม่ทัน โอเค โอเค